ครับก็ต้องบอกว่าตอนนี้พระรามเก้านะครับเขาเริ่มทำตัวตลาด Middle East นะครับก็มีการดึงทีม agent ที่ทำตรงนี้เป็นเนี่ยนะครับเข้ามาตั้งแต่ช่วงไตรมาสสอง นะครับอ่าแล้วก็ช่วงประมาณครึ่งปีแรกเนี่ยเราจะเห็นว่าเออรายได้ก็โตดีแต่ margin อาจจะแบบติดๆเพราะว่าเขาจะต้องมีค่าใช้จ่ายในการทำ marketing รวมถึงค่าอะไรต่างๆที่เตรียมตัวเพื่อที่จะรองรับตัว Middle East นะครับที่จะเข้ามานะทีนี้เนี่ยไตรมาสสามเนี่ยก็ปกติก็จะเป็น High Season ของ Middle East นะครับ เราก็คิดว่า น่าจะเริ่มเข้ามาละนะครับสำหรับ Middle East นะครับเนี่ยเป็นไตรมาสแรกที่ตัวเลขน่าจะเริ่มปรับขึ้นแบบแบบดีขึ้นนะครับเราก็ลองทำ preview มานะครับว่า Middle East เนี่ยน่าจะเข้ามาแล้วก็ตัวรายได้ต่างประเทศเขาน่าจะโตขึ้นแบบมีนัยยะนะครับในไตรมาสนี้นะครับแล้วก็คนไทยเนี่ยก็อย่างที่เราทราบกันก็ คิว สาม ก็เป็นหน้าฝนแล้วคนก็ป่วยเยอะฉะนั้นเนี่ยเราก็มองว่าคนไทยก็อาจจะโตสัก เจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับแล้วก็ อินเตอร์เนี่ยน่าจะยกฐานขึ้นนะครับจากประมาณ รายได้ประมาณเฉลี่ยไตรมาสละหนึ่งร้อยหกสิบเนี่ยน่าจะยกขึ้นมาแถวๆแบบ สองร้อยบวกลบนะครับก็คิดว่าน่าจะมีการยกฐานของรายได้ขึ้นมานะครับในส่วนของอินเตอร์นะครับหลักๆนี่คือ Middle East นะครับ ทีนี้เนี่ยเราก็มองว่าถ้าเอาเรื่องของกำไรก่อน คิว สาม เนี่ยนะครับก็ preview ออกมาเนี่ยคร่าวๆเราคิดว่า top line น่าจะโตสัก สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัว bottom line เนี่ยก็น่าจะโตจากปีที่แล้วคือหนึ่งร้อยสี่สิบเนี่ยมาประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับก็จะน้องๆเกือบๆ new high ปกติพระรามเก้าเนี่ยกำไรจะ high คิว สี่ นะครับเพราะว่าจะมีเรื่องของอ่า check up LASIK อะไรพวกนี้นะครับไปหนักช่วง สี่ คิว นะครับอ่าฉะนั้นเนี่ยปีนี้ก็คิดว่าเดี๋ยว ไตรมาสสามก็น้องๆ new high หรืออาจจะแบบถ้าถ้า margin ดีมากๆเนี่ยก็อาจจะแบบลุ้นใกล้เคียงกับตัวเลข สี่ คิว ปีที่แล้วได้เลยนะครับแล้วก็ สี่ คิว ปีนี้ก็น่าจะยัง continue ต่อ momentum นะครับ margin เนี่ยก็น่าจะเริ่มเป็นขาขึ้นนะครับเพราะเราเชื่อว่า พอ Middle East เข้ามานะครับอ่าค่า expense อะไรต่างๆส่วนใหญ่ก็จะเป็น fix ซะเยอะนะครับอาจจะมี variable บ้างแต่ว่าถ้าสมมติว่าตัว Middle East ที่เข้ามาแล้วรายได้บิลเขาใหญ่ๆเนี่ยนะครับก็น่าจะทำให้ margin ดีขึ้นนะครับอ่าฉะนั้นนี่คือภาพสั้นนะครับแต่ว่าภาพภาพที่อยากไฮไลท์ให้มากกว่านี้คือภาพใหญ่นะครับเพราะว่าตัวพระรามเก้าเนี่ยเขาเพิ่งเริ่มทำ Middle East ทีเนี้ยตลาด Middle East อ่ะมันค่อนข้างใหญ่นะครับคือปัจจุบันเนี้ยถ้าเรา ดูพระรามเก้าเนี่ยสัดส่วนรายได้ที่เป็นของ Middle East เนี่ยจริงๆถ้าเป็นตัว absolute number นะครับจะอยู่ที่แค่ประมาณร้อยล้านโดยประมาณ นะครับในขณะที่ถ้าเราดูตลาด Middle East นะครับนิกไม่แน่ใจเอา exhibit ที่สองมาด้วยป่ะครับ
อ่ะแป๊บนึงนะฮะ เดี๋ยวผม อันนี้
อ่าครับ
เดี๋ยวนะ
อ่าเนี่ยครับประมาณว่าถ้าสมมติว่ารายได้พระรามเก้าคือประมาณร้อยหนึ่งนะครับตลาด Middle East คนที่ทำกันจริงจังเนี่ยก็จะมี บี เอช นะครับประมาณ เจ็ดพัน ล้านต่อปีนะครับแล้วก็ บี ดี เอ็ม เอส เนี่ยประมาณ สามพัน แล้วก็ บี ซี เอช เนี่ยประมาณ ห้าร้อยฉะนั้นรวมๆกันเนี่ยตัวเลขตลาด Middle East เฉพาะผู้เล่นรายหลักเนี่ยมีประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านโดยประมาณนะครับหมื่นกว่าล้านนะครับอ่าฉะนั้นนี่ถ้าพระรามเก้าเนี่ยเข้าไปทำตรงนี้แล้วจริงจังเนี่ยนะครับก็น่าจะโตตาม Market Middle East ซึ่งก็ยังเป็นเทรนขาขึ้นอยู่นะครับแล้วก็อาจจะมีซาอุเข้ามาเติมตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็หรือว่าถ้าสมมติสามารถแบบแย่งแชร์หรือว่าเพิ่ม Market Share อะไรตรงนี้ได้เนี่ยจะเห็นว่า room ในการโตเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับทีเนี้ยก็ตอนนี้สิ่งที่เราถามก็คือเราคิดว่าสัดส่วนรายได้ต่างต่างประเทศของพระรามเก้าจากเดิมเนี่ยวิ่งอยู่ประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะน่าจะขยับขึ้นไปนะครับปีนี้สัก สิบหก แล้วก็วิ่งไปสู่เป้าหมายของบริษัทที่เขามองว่าอยากจะมีสัก ยี่สิบ นะครับตรงนี้นะครับแล้วก็ถ้าดูเป็น absolute number นี่ก็น่าสนใจเพราะว่ารายได้ต่างประเทศของพระรามเก้าปีนี้น่าจะสัก เจ็ดร้อยห้าสิบ ปีหน้าเนี่ยเราทำ เก้าร้อย ก็คือขึ้นมาแค่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ แต่ว่าถ้าเราดูชาร์ตทางซ้ายอ่ะ ตลาดอ่ะมันค่อนข้างกว้างใหญ่อยู่นะครับถ้าสมมติเขาทำจริงจังแล้วก็แบบทำได้มากกว่านี้ก็เป็น upside นะครับ แล้วก็เราว่ามีการปรับกำไรเพิ่มนะครับประมาณ สองถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับในช่วง สองถึงสาม ปีข้างหน้าแล้วก็ low target price เนี่ยไปที่ปีหน้านะครับแล้วก็ปรับ target price ขึ้นมาเป็น ยี่สิบเจ็ด บาทนะครับ
โอเคยังแนะนำซื้ออยู่นะครับแล้วก็ พี อี ตอนนี้เนี่ยถ้ามองปีนี้เนี่ยยี่สิบห้าเท่าก็กลางๆนะพี่หยองใกล้เคียงกลุ่มต่ำกว่ากลุ่มนิดหน่อยนะครับ
ครับ
แต่ปีหน้านี่ก็ถือว่าไม่แพงเนาะยี่สิบสอง ยี่สิบสามเท่าแถวๆนี้นะ
ใช่ครับก็จำง่ายๆว่าปีหน้าผมว่า อี พี เอส น่าจะประมาณหนึ่งบาทนะครับแล้วก็ลองลุ้นว่าถ้ามี Middle East เข้ามาเนี่ยแล้ว growth เนี่ยค่อนข้างดีเนี่ยตลาดอาจจะเกียร์ พี อี ให้สูงขึ้นกว่าค่าเฉลี่ยของเขาซึ่งค่าเฉลี่ยห้าปีอาจจะสัก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด เท่าประมาณนี้นะครับ
ครับผม อี พี เอส หนึ่งบาทเป้ายี่สิบเจ็ดนี่เราก็ พี อี แค่ใช้แค่ยี่สิบเจ็ดเนาะก็ถือว่าไม่ได้ยังไม่ได้บูแบบโอ้โหไปสามสิบ สามสิบห้าเท่าเหมือนเมื่อก่อนนะก็ถือว่าโอเคนะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็หยิบพระรามเก้ามาแนะนำนะครับราคาเป้าหมายปีหน้านะยี่สิบเจ็ดบาทนะครับกำไร คิว สาม น่าจะค่อนข้างโดดเด่นเลยเผลอๆอาจจะโตแรงที่สุดในกลุ่มด้วยไหมพี่หยองยี่สิบแปด ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ คิว คิว year year เนี่ยตัวอื่นน่าจะสักสิบกว่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ผมว่าค่าเฉลี่ยน่าจะสักสิบถึงยี่สิบแถวเนี้ยนะครับเออประมาณนี้นะครับ
ครับ โอเคอ่ะวันนี้หุ้นเด่นพระรามเก้านะครับ